เอามาแล้ว มาแล้ว
โอ้ ดีโทเพิ่นมาแล้วพี่น้อง
โย่ได้หมากอื้อสุก
มาเนี่ยนะหมักเข่านะ พวกเราจะนางบ่ขา
โอ้เพิ่นแกงหน่อไม้ได้นี่แต่งตัวก็แจ่มเลยนี่
กินเป็นเลย กินได้บ่
อย่าเฮ็ด
เอาไปลิ้นชื่อคำว่ากินบ่ได้แล้วสิมาแขวนนั่นนี่แหละ
กินจะนอนวะ กินได้
โอ้ยอย่าไปเชื่ออาจารย์ออดได้
เป็นแนวชื่อได้เนาะ
อ่าแล้วตัวไอ้พระเจ้าโซก็มีได้ โอ้ยหยอกคอยก็บ่เคยกินเนาะเราว่าเคยกินก็กินลองเบิ่งเถอะเจ้า
โอ้ยเนี่ยบ่เคย
เพราะว่าเราสิมาแขวนนั่นนี่แหละเดี๋ยวนี้นะ นั่นเด้
อืม
คอยเดาบ่ผิดนะแล้วสิ เปิดภาพขึ้นเลยป๊อดแต่มาบ้านนี่จักมันยังมันยังพี่น้องเลย คือกระทึกถึกน้องอยู่หั่นน่ะนี่คือเด็กน้อยเฮ็ดลิ้นตักขี้ดินทรายใส่กระโปงกระป๋องนี่ โอ้ตอบานี่หั่นน่ะ <laughs>
เอาเตอร์อีกเลยเนาะ
ไผเฮ็ดนี่เทิดเมียเจ้าบ่
กับมันละเฮ็ด
<laughs> เจ้าบ่เฮ็ดดอกแบบนี้เนาะ
โอ้ย
<laughs> แล้วอัน เมียน่ะไปใช้เดี๋ยวนี้นะ
เอาจะนั่งแกงมาไปยัก
แว่นเพิ่นยังบ่ได้เอาไปแสดงว่าบ่แม่นไปเที่ยวไปเที่ยวต้องเอาตัวนี้ไป เนาะ ฮัดตบาเลย
ได้บุกกุ้งเลยเถอะ
ว่าเอาไปเถอะ
เจ้าเฮ็ดเหยื่อบ่ค่อยสูตรนะ
มันบ่มีห้ำ
เออ
ไปชวนเธอบุกป่านนั่นนี่
แมงคามนะ มาคั่วนะ
นะ
เมื่อยแห้งแท้นี่
ใครบุกจะให้เธอผู้เดียวดิ
ให้เทิดผู้เดียวนี่แหล้ว มันก็ร้อนถ่ายนี่
เฮ้ยเก็บแล้วหน่อยเถอะ
อ่า
สบายมาก
อ่ามันก็บ่เห็นเลยตกลงมันชนเนาะ
เฮ็ดได้ยังได้อันนี้
ผมต้องแค่ชื่อเนาะ
ฮะ
ฟังแผดชื่อมาให้
เอา
ไปคนเหนื่อยเนาะ
ภาคปานหยังบาดนี่เนาะ
อืม คนนอนโจ๊ก
ไปไปหาหน่อไม้นะ
มันเองแหล้ว
โอ้ดีขึ้นแล้วสะเนาะบ่ได้ร้องเพลงเมื่อคืนนี่
อืม
เป็นงานล่ะคำบ่ร้องเพลง ได้เพื่อนอยู่เย็นสบายที่โย แล้วผัดบ่ร้องเพลง สุดยอดแล้ว
อืม
มันไปร้องเพลงนั่นที่มันอุกเนาะ
โยมันมันร้องเนาะ มันร้องคือว่าแหละ
อุ๊บคือกันเนาะ
อืม
<laughs> แต่ลกอะไรไอ้เถิด
เจ้าเงินที่ยังอันนี้เนี่ย
เดี๋ยวให้ของเล่น เอาชิว่าได้ซะ
ต้องทิศพีได้นี่
ก็มาบอกคือเก่าอะนะ
<laughs>
เบิ่งเอาเบาเลย
ไอ้เธออย่าทำลายเด้อเนาะ
อืม
อันนี้ยังเอาลงมาอยู่ว่าอย่าลงอย่าเอาลงยังเอาลง
อันนี้
มันหกมันหกอยู่เทือนตัว
<laughs> เอามาลิ้นเฮ็ดลิ้น คนมักเฮ็ดลิ้นอะไรเนี่ย เนาะไอ้เถิด
เอาหุงเข่า เขาเจ้ามาเอามาใช้มาสว่างแล้ว แล้วยอมไปหุงแช่อันยาอันเดียวเป็นขวด
ไปหายานาง
อ่า
ตามที่ไอ้เถิดเดา
ว่าเธอ
ตื่นมาแล้วเฮ็ดก็ถึกน้องแถวนี้เฮ็ดลิ้นให้ผัวซื้อ เดี๋ยวมา
คายพระอาจารย์
ฮะ
เป็นเห็ดไปคายพระวะ
อย่าลุกไปนะ
เห็ดทานข้าวะ
ไอ้เถิด ให้สิพาลูกไปเนาะ นั่งล้มกันอยู่เตียง
เออนั่งให้ก็ได้เถอะ
ไอ้เช็ดได้นะ
นั่งให้แล้ว
นี่นะนั่งอยู่กลางพี่
บอกเอาให้เรานั่ง
สินสบายยี่หันพันเถิด
อย่าแล้วเราปากตั้งอยู่
นั่นน่ะ
เอาเถอะ
เนาะไอ้เถิด
หอยพระ ตั้งเชียงยา
กระถึกน้องอยู่เนาะ นะสัมภาษณ์เลยว่าเอาลิ
เป็นให้เธอคืนอยู่บนอาละวาดป่ะ เจ้าจัดการแล้วเงียบเลยเนาะ
นอน
ถึงถึงไม่แสจะเนาะ เออ เบาลิหู้แล้วว่าไอ้เธอกับสาวใบ
คุ้มแพงอันมุงออกมานี่เนาะ
ไปนั่งไป
เย็นกว้างขวาง ฝนตกแดดออกก็บ่ฮ้อน หน่อยฮ้อนน้ำยาวนี่แห้งยากเนาะ อาบน้ำก็บ่ได้เนาะ
เขาเจ้าฝนตกบ่
ฮะ
ตัวข้าวฝนตกบ่ทำทำ
เฮ็ดได้จังฮู้จังฮอดข่าวเดี๋ยวนี้
เอ้าดูนั่นแล้วเอา
ก็คือบ่ฮู้ซินะ
ตู้ยังไงเถอะ
เนี่ยเหินโปรตุชน
โปรตุชอน
ข้าฝนตก สิธรรมดาบ่เนาะ
กูมือนี่หูก่อนเทวดา
วิเลิกเก่งเนาะ
โอ้ย คนที่ตกได้เหรอหูจักแล้ว ยางบ่ได้กิน
ยาก็บ่กินซ้ำ
อืม
โอ้ โต
โอ้ยหัวมันเนี่ย
เพิ่น บ่ได้ไปเฮ็ดเฮือนนำอันผัวป้าแต๋วเนาะเจ้าเนาะ เพิ่นบ่ชวนบ่หรือว่าใด
อืม
เพิ่นบ่ชวนเฮาก็บ่ไปแล้วเนาะเห็น เอฟ ซี หลายคนคอมเมนต์อยู่เบาลิให้ไปเฮ็ดเฮือนนำผัวป้าแต๋วเด้อ บ่แล้วพี่น้องเฮาบ่ได้แม่นเจ้าของ ผู้
ผู้จ้างอหลีเนาะ
ชะนั่นเนาะ แม่น ก็เลยบ่ได้ไปแล้วเพิ่นบ่จ้างเนาะไอ้เถิด
อืม
เจ้าสิไปบ่ไอ้เถิดเพิ่นเพิ่นบ่จ้างน่ะ
แต่เฮาคุ้มไปไอ้เทิดไปแล้วบ่มีผู้เอาเงินให้ไอ้เทิดนี่เฮาสิบ่รับบ่เนาะ
มันไปแล้ว
แม่นก็ เอฟ ซี อยากให้เราไปผ่าเงินมาให้เบาลิจ้างไอ้เถิดเด้อ
อืม
<laughs> มือละแสนเนาะ
เออ
ไปมือละแสนนะ เฮ็ดก็เฮ็ดตามแห้งแล้วมือละแสน เฮ็ดกว่าแห้งก็บ่ได้
ไปบ่ไอ้เทิดมื้อละแสนก็ได้
ฮะ
ไปแล้วมือละแสนเนาะเถอะ
อ่ะ
ตามไปลินเนาะ
มุยนะเห็ดเนาะ
เออเออทำบุญผู้จ้างซื่อๆเนาะ
แต่ที่อยู่ได้
อืม
เราเฮ็ดหยังสาวใบเอาสิ้นมาห้อยเรื่องร่างกลางนี่เต็มอยู่เลยนี่ ทั้งส่งสลอกสลิด
ครบสูตรได้
อุกใจเด้ข้อย
มีทางการอนามัยเนี่ย บนบวงก็ได้
เออ
อืม
เจ้าบ่เก็บ
อ่า
นี่แหละเธอเลยทำใจได้เขามีเมียแบบนี้
เอามาแล้ว
มาแล้ว
เอ อดีเธอเพิ่นมาเลยพี่น้อง
โย่ได้หมากอื้อซุก
มาเนี่ยนะหมักเข่านะ พวกกายนางบ่ขา
โอ้เพิ่นแกงหน่อไม้เด้นี่แต่งตัวก็เจียมเลยนี่
กินเป็นเลย กินได้ปะ
อย่าเฮ็ด
เอาไปเล่นซื่อๆข้อยว่ากินบ่ได้แล้วสิมาแขวนนั่นนี่แหละ
กินจะนอนวะ กินได้
โอ้ยอย่าไปเชื่ออาจารย์ออดได้
อืม
เป็นแนวชื่อได้เนาะ
อ่าแล้วตัวไอ้เจ้าโซ่ก็มีได้ โอ้ยหยอกข้อยก็บ่เคยกินเนาะเราว่าเคยกินก็กินลองเบิ่งเถอะเจ้า
โอ้ยเนี่ยบ่เคย
เพราะว่าเราสิเอามาแขวนนั่นนี่แหละเดี๋ยวนี้นะ นั่นเด้
อืม
ข้อยเดาบ่ผิดนะเราสิมาเฮ็ดลิ้น
มาพี่มาพี่มาพี่แกงหน่อไม้ผมมาแกงนะพี่
โอ้ยเยอะเก
บ่ได้หยังนะ
ย อืมที่
โอ้ย
ซับตกเบาลิตุ่มตุ่มรถว่าสิไล่ถ่ายเบิ่ง
แกงหน่อไม้ใส่ยะนางเป็นแล
สาวสบาย้
ว
แกะมาไม่บ่ใช่จะนั่งว่าเป็นเหลว
แม่นบ่เนาะไอ้เทิด
มันแซ่บนะ ก็อยากเนาะ
ตรงไหน ได้ร้อยปลายละ
คล้ายนะคำแข่ง
อืม
ฮะ
ขายบ่เป็น
ได้จักร้อยละตัว
ตกละ
อ้าว
อ๋อตัว
บุคายบ่ ไปคายหันตัวไป
เพราะกูจะไปจุ่มไว้ในห้องน้ำมันคำกูนี่ จุ่มไว้แล้วกูมัดแล้วกูจุ่มไว้
เขาบลักกับบ่
ไปสิลักกูดูไอ้หน้าไปสิลักนะ
เธอชวนขายทอง
ขายมา
สองแท่งผู้ผู้แท่งก็ได้
ขายมาปั่นค่อยหนักว่าป้าได้ทองแท่งอีหลี แห้งแท้นี่ได้ทองแท่ง
ขายแท่งหนึ่งแท่งกันนะ
รวยแล้ววันนี้เนาะ บาทละห้าหกหมื่นบาทละ รวยแล้วแบบมาปั่นค่อยน้ำ
ขายหยอกแล้วนะ
เดี๋ยวก็กินได้
เราอ่อนบ่หวานครับ
พูดของงงเลย
ต้องการนี้ละพี่น้องเนาะ
ยองก็กินได้
สาวสบายใจเกินร้อย เอาหยังมาตากทางนอกทางเพลงสาวสบาย มากอันยังชื่อมันจะออกมาใหญ่นี่นะ
เขาเอิ้นว่ามากอูยังตันเลย
ค่อยหิวเบิ่งหน่อยเด้อ คือเป็นน้ำแบบนี้
มากอูยังตันเขาเอิ้น ประมาณมากสวรรค์เขต
นี่พี่น้อง
มามาเข้า
มันเป็นหมากอย่างเนาะไอ้เทิด
แต่เรามาเข้า
แต่มาทับกินได้บ่เอาผ้าเบิ่งนี่
กิน กินได้เหรอท่าน
ก็อยากเบิ่งเลย
กินหมากสุกมันเออมาหมากดิบมันนะนี่ยังเหิมนี่
อันนี้แหละชุก
สุกมันแดงต้อง
กินได้
มันแดงว่าชุกนะ
อืม
เอ้าเหลืองแล้ววะ
อันนี้กำลังเรืองอ่ากินเลยนะนี่
ทองได้น่ะทองทองคำก้อนได้น่ะ
อืม <laughs> ก็พากินได้นี่
เนาะ ผ้ากินทองบ่
เออเทิดผ้าเบิ่งนั้นนี่สบาย
ที่บ้านกับผ้า
เอาผ้าเบิ่ง
เออแต่ใบดีเป็นปกติแล้ว
เออเราบอกให้ไปนะ
หลังจากที่เราบ่ได้เข้ามามื้อนึงคืนคืนหนึ่ง
คืนเดียวกลางคืนตอนลูกแพทย์ได้น้ำแข็งเขาได้มาผ่าไอ้เทิดนะ
อ่าดิเตอร์ได้อยู่ว่าที่น่ะ ได้ยังเรา น้ำน้ำเขียวเด้
แล้วใส่ชิ้นงัวน่ะ ว่าสิมากินลาบงัวมื้อนี้น่ะ
ไอ้บอสบ่ซื้อเลย ไอ้บอสซื้อละงัวเลยไปมันในตลาดกลางเว้นนี่ไปซื้อมากิน
นะ
เอาเอฟซีก็ยังสิเข้ามาอยู่รถตู้คันหนึ่งกับรถวิโก้
เพื่อนด้วยใบพร้อม
ที่เข้ามาเนี่ยนะ
เออ
เอาเข้ามาเข้าไว้ซะเอาพระนี่แล้วว่า
เออเรา
ยันบาป
จะเห็นในวัดบ่
เอา ไปชิว
เราปืนห้านขายผ้าเด้บ่บอส
เป็นไงแซ่บบ่
มันไปกินเอาอ่ะ
ไปกินนะจะไปช่างกินในข้างแข็งนี่
ไผ ตายแล้วเบิ่งหุ่นมา
ฮ่าฮ่า มันข้างในมันเนาะ
เบิ่งภายภายนอกมันยังเป็นนาบักชากอยู่
ข้างในมันไม่เป็น
ให้พ่อแพทย์ได้กินนะ
มันจะเป็นอะไร
มันพอแพทย์ว่าซีมได้นะพอแพทย์ได้ซีม
ค่อย รู้สึกว่าเหม็นมันไม่ท่อขี้
อยู่ในใจ
บางเทื่อลมพัดมา
เออจะคือหมักแต่งพอแพทย์
ฮะ
อ้าวเหมือนยม
โอ้เห็นเลยนี่
อืมกินมันน่ากินมาก
มา
ไอ้วัดหนึ่งใช้เข้าของคนเนาะ
คือไปเที่ยวไปเล่น
เฮ้ย
เฮ้ย
ในวันที่ฝนร่วงหล่นจากฟ้า
ยัง
เหม็นบ่เถอะ เหม็นด้วยหอม
จักเพิ่นเอามาแต่ใส่เนาะ
กิน
เอาให้เมียกินและนมเขาชื่อมา
เฮ้ยนมนภาน่ะ
มาเขาชื่อมาฝาก
กินในนมใหญ่นะ
โอ้ยอยากให้เมียนมใหญ่ เบาลีอยากให้เมียนมน้อยเบาลี บ่อยากให้เมียนมใหญ่แล้ว
ที่ที่เมียนมใหญ่บ่เดี๋ยวนี้
ลูกขี้ยาน ลูกขอยานนมใหญ่
บ่ได้ย่านนมใหญ่เขาย่านห้ำใหญ่
เอ้ย
เฮ้ย
เลยเลย
อะจีเลยเลยอะจีเลยเลยไอ้พ่อกินยังอิ่มให้เถอะ
ปวดแล้วเอ้ย
ใช่กินน้ำดี
เลยยาดาม้วนดวนลามา
อะไร
มาตีเลย
ดวนละมวนดวนลามาไอโล
โอ้ยป่วยไปเลยเนาะ
ออกมาถอกเทินนะ
กาลามาเ
เออ
ขี่คุยแท้
ฮ อาตีเลยเลยอายะยะอาตีเลยเลย
พ่อแพทย์ ขี่คุยแท้
เด็กเต็มเลยนี่มันทงเลย
พ่อแพทย์ขี่คุยขนาด
เออป้าไปในหันได้ให้มัน
เราบอกให้ทีมของเมียแล้ว
อ่ะพี่น้องเนาะโอเควันนี้จังไดกับทางคลิปนี้เบาอีกคือก็ลาไปก่อนพี่น้องเนาะฝากพี่น้องกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้เบาอีกคือเก่าคือเดิมเด้อพี่น้องเนาะ
มาพาไว้เฮ็ดลิ้น จากนาทีแล้วเบาลิเนี่ยเลย
อ่ะพี่น้อง
ใช่
ขอกล่าวคำว่าสุขสบายดี
ใช่นะ
สิบแปดนาที สิบเจ็ดนาที
ร้อย
ต่อกันหัน เดี๋ยวขึ้นทำเก้า
ล่างคักได้เธอเลย เชิดไป โยกน้ำพี่น้องโอ้ ไอ้เทิดบ่ได้อันนั้น บ่ได้หลังคาน้ำก๊อกเจ้าดอก บัดนั้นป้าออดลาสิได้เหรอได้
เธอเดี๋ยวเธอบอกเออเราก็ได้แหละ
ฮะ
อย่ามัน
อย่ามันแนวไหนสบายบัดแต่งตัวหน้าสีชมพู
คุยจนน้ำนั่นเปื่อยเบิดแล้ว วันที่ฝนร่วงหล่นจากฟ้าในเดือนหาวันนา
สบายบ่สิแกงหน่อไม้สู่กินนะ เบาดิ
บ่แล้วเลยเดี๋ยวกินนะแปดร้อย
เดี๋ยวติงที่ละสอง
ไว้เป็นยัง
ไอ้วัด
ฮะ
น่าจะแพ้ไปกินเหล้าจุพัง
ยังแล้วมัน
มีเรื่องกินเหล้าจุพังไง
ห่างกันได้สิบนาทีเลย
มีนาทีในสายแปด
บ่ฮอด
พอแล้วจากนั้นนะ
บ่ฮอดเลย
มีเรื่องกินเหล้าย่าง
โอ้เชิดยาวเข้ามาออกออกไปห้องดูมันไว้ให้คนย่าง อ่ะ
ไม่ไปแล้วเป็นปกติแล้วโอเค โอเค
พอแพทย์ สบายเราเป็นคนปกติแล้วตามเขาเบื่อแล้ว
ตำเข่าเบื่อแล้วมาเกลือลูกนกจกขี่แห่แล้วมาแย่ก็ข้าง
แล้วกันนั้นไหน แต่งหน้างามอีกนี่นะ
มาวัดพี่น้องเนาะกลับมามา มาไว้ ก็ฮ้อนฮ้อนพี่น้องไอ้แดดกับแดดแดด
ฮ้อนฮ้อน
เอาไว้
สบายดิมาเฮือนไอ้เถิดนี่เฮือนปีเฮือนนอก
เอาไปไป เรื่องปลาออสพี่น้องเอ้ยโอ้ยไปจะกินน้ำก้อน
ใช่แล้วเลยเนี่ย
สบายดีพี่น้องสบายดีเอ้า
เอ้า สบายดีสบายดี
สบายดีเด้อพ่อน้องแพทย์โอ้มาตอนใดเนาะเอ
ด้วย เอาไอ้เถิดอ๋อเตรียมกระติกถ่าแล้วพี่น้องเอ้ย
อ เอ้า พ่อแพทย์ก็มาแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะมาฮอดจอดถึงแล้วบัดนี้นั่นน่ะ
สบายดีทางนั้น
แล้วถ้าชื่อน้ำใช่เพราะลุงย่องใช่
ไหน
นั่นแหละชื่อ
ชื่อไว้เถิดอ๋อ
โอ้
หลอดหลอกตัวพอแพทย์เนาะ
ตัวข่อยบ่ได้ได้โยกน้ำมาใส่
อ๋อ
พอแพทย์ซีมพอแพทย์ฮู้แล้วได้เนาะ
แต่เฮาเฮากันยังเฮากินไปแล้วคือกัน
อู้โลดข่อย เออ
เอาจอกได้เธอได้มาไว้ตากิน
ดีใจลายมื่อนี้นะ
ดีใจเรื่องไหน
ดีใจชาวใบแล้ว
เราเจ้าเจ้าเห็นเราอยู่พุ่นบ่
ดีขึ้นแล้ว แม่เราไปขอพักสะอมพักพระอะนะมาใส่แกงหน่อไม้
อ่า
แต่พอเพิ่นผมมาเนาะ
เราอะ แล้วค่อยตามมาบ่านี่ตามมาก็เห็นแล้วตำเขาเบื่อพี่น้องเลยคุณ
อ่ะ
มาเกลือลูกนกได้
มาเกลือลูกนุก ยกที่เฮ่มาแย่หูคอ
ไอ้เถิด
พี่น้องเอ้ยมาเบิ่งหน่อไม้
เดี๋ยวพี่น้องเนาะไอ้เถิด
แทนแทน
ไอ้เถิด
โอ้ กำลังเดือดกำลังฟด
เอาจอกมาไว้กินน้ำด้วยไอ้เถิด
แกงหน่อไม้ ต้องผากท้องไว้น้ำสบายแล้วมื้อนี้นะ
โย
ว้าวช่ำมานบ่
เจ้ามานบ่เดี๋ยวนี้
โอแมนกินแกงหน่อไม้น้ำเล้า
อ๋อ หล่อมานเนาะ
แม่นหยังอันนี้คือโบเก็บใบอันนี้ฮะ
เก็บไว้ในพลแพทย์
สบาย
เดี๋ยวยัง
นางยางเจ้านี่เจ้าทิมเนาะบ่
ยังยังยัง
ยังยางยางกันไว้
เราบอกเข้าใจ
หัดผมมันเด้
อย่างกระติ้วไทย
อย่างกระติ้วไทย
ยังไทยนะ
อ่ะ
อ่า
นั่นแหละ
เออตั้งปลาเป็นนี่บ่ เอ้ยเดี๋ยว
เอามาตั้งกล้องแล้วปรึกษากันได้วันนี้พ่อแพทย์
ศึกษาได้ได
เมื่อยแฮงนะ
ว่าจะกินอย่างกลางเว้นนี่แล้ว
อ่ะ
แกงหน่อไม้
บอกว่าว่า
หลับงัวบ่
หลับงัว
เดี๋ยวเธอกินเลยได้
ยังไม่ได้กินข้าวเช้าเลยข่อยนะเพราะว่า
อะไรเจ้าไทยละพากินลับงัว
ได้ยินว่าลาบงัวดิ
โอ้เบาหรืออยากให้กันเนี่ย
ข่อยได้ยินว่าลาบงัวแล้วจัดเขาแล้วข่อยว่าเมียเอิ้นกินข้าวบ่ไปบ่กิน
ให้ครับ
บ่กินดอกข่อยบ่กินมื้อนี้ว่าซั่นข่อยจะไปกินลาบงัวนำบ่าววัดว่าซั่น
อ๋อ
มาหลดเพิ่นเป็นจังได๋สิได้กินอยู่มื้อนี้
เด้อ ไปตาลงเรื่องบวก
เดี๋ยวคันว่า
จักทีผิดหวังจักทีสมหวังแล้วมึง
คันว่ายากก็ไปซื้อเอาเป็นธงมากินซะนะมันบ่ได้ซื้ออะไรแบบนะ
บ่ได้ซื้อมาเนาะ
ที่ขนาดเนาะบ่บดนี่
ย่า
เออ
บอกว่าโดดเลย
เอาไปทั่วหาเถิดเนาะ โอ้เป็นเลย
เออต้องไว้
ตัวไอ้ชื่อบ่ชื่อ
ไว้สู่ไอ้เทิดกินได้ผู้สู่สบายกินสบายยังอยากลาบงัวอยู่หั่นมันแซ่บเด้พอแผดก็อยากคือกันไอ้เทิดเก็บไว้ให้เมีย
คือ
เอ้ยไป
ล่ะพี่น้องเอ้ยโอ้
ได้กินไปได้อยากกินส้มขามน้อยแท้นี่
สบายเราถามได้กี่นี่
หึ
เราถามแล้ว
ถามว่า
ให้ว่าสิชื่อรับมวล
โอ
แม่นค้วามสบายมันยังเจ้าขี้จ้ามบ่ได้เถิด
เก็บไว้
จ้ามเก็บไว้ให้เมียได้ฮะพวก
โอ้ย
เมียเจ้า เป็นอะไรจังอารมณ์ มันดีแฮงแท้มันนี่
เขาหิวแห้ง
ดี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 ขึ้นหลายแล้วพี่น้องเลยปล่อยเว้าอยู่เราเก่งได้เข้าไป
แล้วหิวข้าวแห้ง
แจกน้ำใหม่ก็เป็น ปึ๊บบ่ได้ทองน้ำของบ่
โอ้ลูกแพทย์เอ้ย
อู้ใส่เลย
มันยัง
น้ำโบราณเนาะสบายเนาะ
มันยังกลมกล่อมเด้
โอ้
แทงน้ำไม้มันอยู่น้ำเลย
พอดีแช่ไปเถอะเดี๋ยวน้ำโบราณแล้วเลยมึงหิน
อ่ะพี่น้องเอ้ย คลิปนี้ก็สิได้ขอจบคลิปลงชำนี้แล้วเนาะ
คุณอวดตัวบาทนี่
มัน ยาวหลายยัน เอฟ ซี เบิ่งบ่ฮอดจอดบ่ถึงได้น้อยเถิด
ปิดไว้ปิดฝาก่อน เจ้าจังเป่าที่พุ่นนั่นน่ะเอ้ย
อ่า
ปิดฝาโอเค
พี่น้องเอ้ย โอเคพี่น้อง
อ่าจุ่มไฟขึ้น
สำบายด
เดือดขึ้นมาหน่อยกินเลยีบาดนี้